สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมาพูดในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงของกรุงเทพมหานครนะคะ ค่ะ ซึ่งกรุงเทพมหานครนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้านมากมาย เพื่อเป็นการพัฒนาให้มีความทันสมัย แล้วก็ให้มีความเหมาะสมแก่การเป็นเมืองหลวงของประเทศ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญแล้วก็เห็นได้ชัดของกรุงเทพมหานครเนี่ย จะเป็นด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ด้านการเมืองค่ะ ซึ่งทั้ง 3 ด้านนี้นะคะ จะส่งผลกระทบต่อประชาชนตลอดช่วงระยะเวลา 12 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2510 ถึงปีปัจจุบันค่ะ ค่ะสำหรับการเปลี่ยนแปลงด้านแรกนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมนะคะของกรุงเทพมหานคร จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างหลากหลาย แต่ว่าที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงจากสภาพสังคมแบบประเพณีไปสู่สังคมแบบใหม่ ซึ่งเรียกกระบวนการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวว่า การเปลี่ยนแปลงเป็นความทันสมัยหรือสภาวะทันสมัย ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงแบบสังคมตะวันตกค่ะ หลายคนนะคะมักเข้าใจว่าความทันสมัยคือการพัฒนา แต่ความจริงแล้วสังคมที่ทันสมัยอาจจะยังไม่พัฒนาก็ได้นะคะ ต่อไปเราจะมาดูลักษณะของสังคมที่ทันสมัยในแง่มุมที่เป็นสังคมที่พัฒนาแล้วนะคะ ลักษณะของสังคมที่ทันสมัยนะคะก็จะมี 1. การเป็นสังคมอุตสาหกรรม เพราะระบบอุตสาหกรรมนะคะจะเป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆตามมา 2. การเปิดโอกาสให้มีการเคลื่อนไหวทางสังคมได้อย่างเสรี 3. พลเมืองในสังคมไม่ตกอยู่ใต้อิทธิพลของประเพณีจนมากเกินไป 4. มีระบบการเมืองแบบประชาธิปไตย ซึ่งระบอบประชาธิปไตยจะเป็นระบอบการปกครองแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นการบริหารอำนาจรัฐมาจากเสียงข้างมากของประชาชน และประชาชนก็เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ข้อสุดท้ายนะคะก็คือ 5. มีระบบตลาดแบบเสรีค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นผลกระทบต่อประชาชน จากปัจจัยที่กล่าวมาข้างต้นนะคะทำให้สังคมของกรุงเทพมหานคร มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เช่น การมีสิทธิแล้วก็เสรีภาพมากยิ่งขึ้น การเพิ่มขึ้นของประชากร การไม่ตกอยู่ใต้อิทธิพลของประเพณีเดิมๆ และถ้าหากมีข้อดีแล้วแน่นอน กรุงเทพมหานครก็ต้องมีข้อเสีย ข้อเสียของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมของกรุงเทพมหานครคือ การจราจรที่หนาแน่น อย่างที่ได้กล่าวไปนะคะว่าข้อดีก็คือเป็นการเพิ่มของประชากร ซึ่งการเพิ่มขึ้นของประชากรเนี่ยจะนำพามาซึ่งสิ่งของอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมทั้งแหล่งอุตสาหกรรม แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวด้วยค่ะ
เศรษฐกิจของกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครมีรายได้หลักจากการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยในอดีตที่ผ่านมารายได้นี้มากกว่าเงินที่รัฐบาลสนับสนุน กรุงเทพมหานครเป็นเมืองเศรษฐกิจหลักของประเทศไทย ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศร้อยละ 25 มาจากกรุงเทพมหานคร ซึ่งมาจากการค้าปลีกและค้าส่งมากที่สุด รองลงมาได้แก่อุตสาหกรรมโรงงาน และอุตสาหกรรมขนส่ง อุตสาหกรรมสื่อสาร อันดับสุดท้ายเป็นโรงแรมและภัตตาคารค่ะ กรุงเทพมหานครยังเป็นอีกเมืองหนึ่งที่เป็นกลุ่มทุนชาวต่างชาติต้องการเข้ามาทำธุรกิจอย่างต่อเนื่อง โดยในปี พ.ศ. 2529 บริษัทญี่ปุ่นต่างๆ ได้ดำเนินการอย่างจริงจังในการเคลื่อนไหวที่จะย้ายฐานการผลิตออกสู่ต่างประเทศ เป้าหมายหนึ่งเลยก็คือกรุงเทพมหานคร จากการขยายธุรกิจของต่างชาติ ส่งผลให้มีการจ้างแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานครจำนวนมาก ส่วนใหญ่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นตัวเร่งให้เกิดปัญหาความแออัดในกรุงเทพมหานครมากขึ้น แรงงานต่างด้าวเหล่านี้ถูกยกเป็นข้อสนับสนุนและเป็นหลักฐานว่ากรุงเทพมหานครกำลังเผชิญกับภาวะการขาดแคลนแรงงาน เพราะโครงสร้างประชากรในวัยทำงานลดลง การคมนาคมเข้าสู่กรุงเทพมหานครมีมากกว่าจังหวัดอื่น เช่น ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานดอนเมือง รวมถึงถนนในกรุงเทพมหานครที่มีจำนวนกว่า 250 สาย กรุงเทพมหานครเป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรม 4 แห่ง ได้แก่ นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง นิคมอุตสาหกรรมบางชัน นิคมอุตสาหกรรมอัญธานีโครงการ 2 และนิคมอุตสาหกรรมอัญธานี อนึ่ง เมื่อปี พ.ศ. 2552 เป็นปีแรกในรอบ 5 ปี ทำให้โครงสร้างเศรษฐกิจของกรุงเทพมหานครหดตัวลง ยกเว้นภาคธนาคารและภาคบริหารของรัฐ มีรายงานการจัดอันดับเมืองที่มีค่าครองชีพสูงที่สุดในโลกประจำปี ผลปรากฏว่ากรุงเทพมหานครอยู่ในอันดับที่ 61 และในปี พ.ศ. 2559 รายงานการศึกษาตลาดอสังหาริมทรัพย์ประเภทศูนย์การค้า จากบริษัทที่ปรึกษาและบริหารด้านอสังหาริมทรัพย์ เปิดเผยว่ากรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่มีแบรนด์ระหว่างต่างประเทศสนใจเข้ามาเปิดร้านจำหน่ายสินค้ามากที่สุดเป็นอันดับที่ 18 ของโลก เศรษฐกิจในปี พ.ศ. 2550 ถึง 2560 มีการใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง เศรษฐกิจดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ากรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางทางการเงินนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปี พ.ศ. 2560 ถึง 2562 เนื่องจากวิกฤตการณ์ทางการเมือง ทำให้เศรษฐกิจแย่ลง มีสินค้าหลายอย่างที่ราคาแพงขึ้น แต่รายรับของผู้บริโภคยังเท่าเดิม จึงมีการใช้จ่ายลดลง และในปัจจุบันคือปี พ.ศ. 2563 เนื่องจากมีสถานการณ์โควิด-19 จึงทำให้ปีนี้เศรษฐกิจย่ำแย่มากที่สุด หลายอาชีพต้องเลิกทำงาน และเป็นคนว่างงาน วิกฤตโควิด-19 ครั้งนี้อาจกล่าวได้ว่าเป็นวิกฤตที่ไม่เหมือนวิกฤตในอดีต โดยมีรูปแบบของการเกิดที่แตกจากวิกฤตอื่นในอดีต เริ่มต้นจากการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของโรคไวรัสโควิด-19 กลายเป็นมหาวิกฤตทางสาธารณสุขโลก กองทุนการเงินระหว่างประเทศประเมินว่าเศรษฐกิจโลกในปี พ.ศ. 2563 จะหดตัวที่ร้อยละ 3 โดยจะต่ำสุดในไตรมาสที่ 2 และเลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 1930 และถือเป็นครั้งแรกที่ประเทศเศรษฐกิจหลักและประเทศที่กำลังพัฒนาเข้าสู่ภาวะถดถอยพร้อมกัน ในส่วนของประเทศไทย แม้เราจะสามารถจัดการกับสถานการณ์ได้ดี โดยตัวเลขผู้ติดเชื้อลดน้อยลง ทั้งนี้เมื่อดูดัชนีล็อกดาวน์ของประเทศที่มีการปิดเมือง ทำให้เศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมลดน้อยลง ชี้ให้เห็นว่าการล็อกดาวน์มีนัยสำคัญต่อผลเศรษฐกิจอุตสาหกรรม อย่างไรก็ดีเศรษฐกิจจะกลับมาฟื้นตัวเร็วหรือช้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับการผ่อนคลายล็อกดาวน์อย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นและพฤติกรรมของผู้บริโภคที่จะกลับมาใช้จ่ายออกไปที่ชุมชนเหมือนก่อนเกิดโควิด
การเปลี่ยนแปลงด้านการเมือง การเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมือง ถูกเปลี่ยนแปลงจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นระบอบประชาธิปไตย เพื่อให้ประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพมากยิ่งขึ้น แต่ในปี 2550 ถึงปี 2563 เกิดความขัดแย้งทางด้านการเมือง จึงทำให้เกิดการรัฐประหารถึง2 ครั้งด้วยกัน ตลอดระยะเวลา 14 ปี ตั้งแต่ปี 2550 ถึงปี 2563 กรุงเทพมหานครและหลายพื้นที่ในประเทศไทย ก็คงยังต้องพบเจอกับปัญหาทางด้านการเมืองอย่างตลอดมา ตลอด 14 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยมีการรัฐประหารเกิดขึ้นถึง2 ครั้ง โดยครั้งแรกเป็นการรัฐประหารของรัฐบาล อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งนับว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญของกรุงเทพมหานครและภายในประเทศไทย และการรัฐประหารครั้งที่สองเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2557 การรัฐประหารครั้งนี้เกิดขึ้นโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติ โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าคณะ โดยการรัฐประหารครั้งนี้เป็นการรัฐประหารของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่ใช้วิธีการปิดควบคุมสื่อ ตรวจพิจารณาเนื้อหาบนอินเทอร์เน็ต และจัดประชุมเพื่อหาทางออกวิกฤตการณ์ทางการเมืองของประเทศ แต่การประชุมไม่เป็นผล จึงเป็นข้ออ้างของการรัฐประหารครั้งนี้ แต่หลังการรัฐประหารครั้งนี้ มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 จึงทำให้มีการใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว โดยภายในสภาจึงมีมติเลือกให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต่างก็เกิดข้อถกเถียงกันมากมายเกี่ยวกับการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จากรูปเป็นการแสดงถึงการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับการบริหารประเทศที่ส่งผลต่อกรุงเทพมหานครและในหลายพื้นที่ของประเทศ และมีการสำรวจคำถามที่ว่า หากวันนี้ท่านมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกนายกรัฐมนตรี ท่านจะออกเสียงสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ จากการสำรวจพบว่า 36.8% สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี 34.8% ไม่สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี 28.4% งดออกเสียง จากการสำรวจนี้เป็นสำรวจความคิดเห็นส่วนหนึ่งของประชาชนเกี่ยวกับความคิดเห็นทางด้านการเมือง โดยภายในปีพุทธศักราช 2563 มีการเรียกร้องถึงการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชน และมีการเกิดการชุมนุมเกิดขึ้นทั่วรอบกรุงเทพ จากการสำรวจพบว่าประชาชนในกรุงเทพต่างกล่าวว่า การเมืองไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับเรา แต่การเมืองนั้นอยู่ใกล้ตัวเรามาก หากเราไม่ให้ความสนใจ ในอนาคต เราก็จะมีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม ซึ่งไม่พัฒนา นี่เป็นส่วนหนึ่งของความคิดเห็นที่กล่าวถึงการเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ซึ่งการเมืองนั้นอยู่ใกล้ตัวเรามาก เช่น ในกรุงเทพมหานคร การขึ้นรถโดยสารประจำทางฟรีนั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเมือง เพราะว่าเป็นสวัสดิการของทางรัฐที่มอบให้กับประชาชน และสิทธิในการรักษาฟรีหรือการใช้บัตรทองนั้น ทำให้ในปัจจุบันมีผู้คนสนใจทางด้านการเมืองมากขึ้นกว่าช่วงก่อนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงอายุ 16 ปีขึ้นไป เริ่มหันมาสนใจเกี่ยวกับทางด้านการเมือง และติดตามข่าวทางด้านการเมืองมากยิ่งขึ้น
ขอบคุณมากนะคะที่มีโอกาสได้มารับชมรับฟังคลิปการนำเสนอของพวกเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ